เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปลูกมะละกอแขกนวลดำเนินกันนะ นี่จ้ะต้นกล้าทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ต้นนะจ๊ะ ก่อนปลูกเราก็ต้องมาทำการเตรียมฟางไว้นะคะ เพื่อเอาปิดหลุมพอเวลาเราปลูกเสร็จนะคะ ก่อนปลูกเราก็ต้องมาใส่สารปรับปรุงดินของเวอร์คาร์ดนะคะ ตราหญิงเกษตรกันเลยจ้านะคะ หน้าตาเม็ดเขาก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่นะรองก้นหลุมนะ เป็นอ่าเป็นสารปรับปรุงดินของหญิงเกษตรที่หนูให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ นี่ตาหญิงเกษตรเดี๋ยวเราเอาไปรองก้นหลุมกันนะจ๊ะ วิธีการเตรียมดินเราก็จะใส่ สารปรับปรุงดินของหญิงเกษตรเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้คืออที่ที่เราเตรียมไว้นะก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆไม่ได้ เเรื่องมากอะไรนะก็ทำ แบบง่ายๆจะได้ เขาเรียกว่าสั่นง่ายสบายรวยเนาะ พอรองก้นหลุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใช้ปูน เขาเรียกปูนขาวเนาะ ปูน ไดโลไมต์นะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะมันก็จะมีแคลเซียมออกไซด์แมกนีเซียมออกไซด์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อฆ่าเชื้อนะมีเชื้อโรคเชื้อราอะไรเราก็ฆ่าเชื้อด้วยการโรยปูนขาวเข้าไปนะคะ อันนี้นะเราก็โรยปูนขาวลงไปรอบๆอย่างนี้นะก่อนที่เราจะเอาต้นมะละกอมาปลูกเนาะ อันนี้นะคะก่อนปลูกก็หนูก็เอาต้นพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วเนาะก็มาเตรียมไว้เพื่อจะ ทำการปลูกมะละกอของเราแต่ว่าก่อนจะปลูกหนูก็จะเอา มะละกอเนี่ย ชุบรากนะชุบรากนะชุบรากด้วย เวอร์แพน ไคโตซานนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าไคโตซานสำหรับพืชนะชุบเพื่อกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะเพราะเขาจะมีในเรื่องของ สารกัน แมลงต่างๆเนาะสารสกัดจากเปลือกกุ้งแล้วก็ กระดองปูอลาสก้านะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสูตร โอลิโกแซคคาไรด์นั่นเองก็จะทำการเอาใส่ผสมกับน้ำห้าลิตรนะหนูจะทดลองนะทดลองทำเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะได้ปลูกไปสองร้อยฝาต้นก็ชุบด้วย ไข่ตัวสารนี่แหละแล้วก็พืชมะละกอเนี่ยคือโตและแข็งแรงดีมากแล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนเนาะเดี๋ยวรอบนี้หนูก็จะทำการปลูกอีกสองร้อยฝาต้นก็จะ เอา ไข่ตัวสารนี่แหละค่ะผสมกับน้ำนะหนึ่งช้อนเล็กนะอันนี้เป็นช้อนช้อนเล็กนี่นะคะ อ่า อ่าอันนี้นะหนูก็จะใส่ ไข่ตัวสารนี่นะคะใส่ไข่ตัวสารไปหนึ่งช้อนสำหรับน้ำห้าลิตรเนาะแล้วก็คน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 ให้เข้ากันเนาะแล้วเดี๋ยวจะเอาอ่ามะละกอนะ ไปชุบรากเพื่อทำการปลูกนะ อ่าอันนี้คือต้นมะละกอนะต้นพันธุ์ที่หนู อ่าเตรียมไว้นะเพื่อจะ นี่เราก็ชุบไปอย่างนี้นะชุบ ชุบให้มันเปียกอย่างนี้แหละเขาก็จะมี ในเรื่องของ ไคโตซานนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วหนูก็ทำการปลูก อ่าวิธีการปลูกนะคะหนูก็จะเอาใส่ไปเงี้ยเพราะว่าเราใส่ ปุ๋ยหญิงเกษตรลงไปไอสารปรับปรุงดินนะของหญิงเกษตรลงไปแล้วนะแล้วก็ใส่ ฆ่าเชื้อลงไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะโดยปูนขาวนะคะโดโลไมต์นั่นเองเนี่ยก็แค่นี้เองนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาฟางใส่ เอาฟางปิดต้นมะละกอไว้นะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการรดน้ำก็เป็นการ เสร็จนะคะในการปลูกมะละกอแขกนวลดำเนินในวันนี้นั่นเองแล้วติดตามตอนต่อไปนะคะ